สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมือง โครงการพาคนใต้กลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระราชูอุปถัมภ์เครื่องบินสี่ลำฟรีครากฟรีมีไปสุราษฎร์ไปนครศรีธรรมราชและไปหาดใหญ่สองลำทั้งหมดสี่ลำขอให้มีความสุขในการเดินทางครั้งนี้นะคะและในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรถบัสอีกเจ็ดคัน รถออกที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ถนนกาญจนาภิเษก ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะคะ
ทีมไป เข้าเกตนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกตอีกทีนึงนะคะ
ที่ลงทะเบียนผ่านระบบสแกนใบหน้าเรียบร้อย
ลงนครใช่ไหมเดินทางคนเดียวใช่ไหมครับ สมาคมชาวปากใต้ว่า ขอให้ทันนะปีใหม่ดีนะ ขอให้ทันนะปีใหม่ดีนะดีแล้วดีแล้ว พี่น้องบ้านอยู่ไหน หานะไปเรียนไปนะดีแล้ว ปลอดภัยนะ ไปด้วย ไปด้วยไปด้วยเหรอไปด้วยเหรอไปด้วยป่ะ ของนครนะครับโอ้ได้ทำปลอดภัยแล้วพี่นะ ครับครับโชคดีพี่นะโชคดีครับได้ได้ได้พี่ได้โชคดีนะพี่นะ ช่วยนะช่วยนะน้องช่วยนะ มาเลยมาเลย วันนี้เดินทางมาครับ ปลอดภัยความสุขนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนหนึ่งนะครับนะที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เรานะครับนะได้ จัดให้มีการส่งคนใต้กลับ โชคดีพี่นะเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับพี่ครับเดินทางปลอดภัยเลย โอเคครับ เดินปลอดภัยนะพี่นะดีครับไปอีกคนครับ สองคนโอ้ดีเลยนะเดี๋ยวส่งตามวัตถุประสงค์ผมเลยอย่าให้ไปเยอะนะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ตอนนี้นะครับ ครัวนะฮะพ่อแม่พี่น้องไปทั้งครอบครัวเพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับนะ รายได้ก็น้อยนะครับนะแล้วก็ ค่าเดินทางสูงในช่วงเทศกาลปีใหม่นะก็คือปีใหม่ไทยคือสงกรานต์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยวันนี้ทะลุไปถึง หกพัน สี่พัน นะครับสอง สามพันกว่าขั้นต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ในพ่อแม่พี่น้องที่ทำให้พี่น้องชาวใต้เราเนี่ยยิ้มได้มีความสุขได้นะเดินทางได้นะในช่วงที่เขานี้ทำให้การเดินทางเนี่ย ชาวใต้เรามีความสุขนะครับนะแล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยเพราะฉะนั้นผมเองก็ถือโอกาสมาส่งพร้อมกับกรรมการสมาคมนะครับนะสิ่งสำคัญคนเนี่ยนะครับนะในช่วงสงกรานต์เนี่ย ไม่ได้กลับบ้านนะแต่เรามีความดีใจนะที่เห็น ชาวใต้เราไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพุทธมุสลิมได้เดินทางกลับบ้านนะครับแน่นอนนะครับ ในการเดินทางเรามีทั้งเครื่องบินสี่ไฟบินนะฮะ ในจากเดิมปีใหม่เรามีแค่ สองเครื่องบิน ในสงกรานต์เราเพิ่มเป็นสี่ไฟ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดินทางด้วยความปลอดภัย ครับครับพี่ครับครับสวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ให้มากขึ้นนะครับนะแล้วก็จะ มีความประสงค์ที่อยากจะให้ พี่น้องชาวใต้เนี่ยนะครับได้แบ่งเบาค่าใช้จ่ายบรรเทาลดภาระนะครับนะครับนะวันนี้ได้เห็นหน้าค่าตาแล้วก็เห็นทุกคนมีความสุขนะครับนะก็ ในนามของกรรมการนะฮะแล้วก็ พี่น้องสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยมีความเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านเดินทางไป ทั้งท่องเที่ยวด้วยนะครับไปเยี่ยมครอบครัว อย่างมีความสุขแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับนะก็ฝากไว้นิดนึงนะท่านต้องมีสตินะครับเพราะว่า โดยการเดินทางของเครื่องบิน ที่สมาคมชาวปากใต้จัดการให้นะครับ ของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์และกรรมการสมาคมเลขาสมาคมนะครับอุปนายกสมาคมนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางด้วยความ สุขและก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ย มีพลัง ใจแล้วก็พลังกายนะครับที่จะกลับมาทำงานในหลังปีใหม่นะครับน้องๆ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับท่านเชิญเลยนะครับนะ
ที่ลงทะเบียนผ่านระบบสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้ว กรุณาใช้ช่องทางพิเศษสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้า ขอบคุณค่ะ Attention please. Passenger who has completed facial
ครับ ครับนะครับพี่ ครับ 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 อ๋อครับพี่ครับดีครับดีครับพี่ขอบคุณครับดีครับพี่ครับ ไปนะครับ ดีนะครับ ไปนะครับ ดีนะครับ